มใช่ละ อืม เขียวยังดุ
ลองเฉย
เมื่อไหร่จะเขียวลูก อืมเกี่ยวยังบุเว้ย เอาเอาเป็นสุกี้หมูทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เอารวมได้จ้า อันนี้เอาน้ำจิ้มใส่เลย
แม่ทำไมสวยจังวันนี้
สวยที่สุดจ้า
น้ำมันย้อยแล้วค่ะ
จ้า สวยที่สุดจ้า
น้ำมันย้อยนะคะ ขนมจีนจานหนึ่งค่ะ
จ้าเดี๋ยวนะคะ
ทำเองนะคะ
จ้า
คนถ่ายก็หล่อค่ะ หล่อจังเลยค่ะ น้องเก่งหล่อมากค่ะ แอบเบิ้งอยู่เด้อ เอฟ ซี เด้อ
ซ้อมเบิงอยู่เด้อแม่นบ่
ซ้อมเบิ้งอยู่เด้อ
ถ้าหากว่าเธอ
ก็แล้วแต่
เขาเขี่ยวแหม
อย่าเคี่ยวนะคะ
จ้าเขาเป็นเขาเป็นเห็นคนบันไดมันมาเขี่ยว
อย่าเคี่ยวค่ะอย่าเคี่ยว
เขาอ้อนเออเขาอ้อนนั่นแหละ
น้ำยาขนมจีนลาว
น้ำยาขี้ไก่กือนะคะ
ที่เกลือภูผา
อันนี้ใส่น้ำอีกไหมเนี่ย
ภูผาแดงภูผาดำนะคะ
จ้า ไปเอามาจาก ผู้ผาแดงค่ะ อันนี้กี้มาแล้วนะคะน้ำจิ้มปรุงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะอันไหนกี้กี้รวมอันไหนแม่
กี้ รวมอยู่บ่ทันมา
อ๋อยังไม่ได้เดินทางมา
โอเคค่ะ น้องเก่งหล่อมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ แม่มีไข่เจียวไหม
มีจ้ะ
เอา
เดี๋ยวอีหยังแน่นี่ กินระเบิดไม่เผ็ด